จะเป็นยังไง เมื่อนิยายที่อ่านมาเป็นสิบปี ดันกลายเป็นความจริงขึ้นมา คิมดกจา เป็นแค่พนักงานออฟฟิศคนหนึ่ง แต่เขามีสิ่งที่คนอื่นไม่มี เพราะเขาคือผู้อ่านคนสุดท้ายของนิยายออนไลน์เรื่องหนึ่ง ชื่อว่า สาม วิธีการเอาชีวิตรอดในโลกที่ล่มสลาย และในวินาทีที่นิยายเรื่องนั้นจบลง โลกที่เขารู้จักก็จบลงไปด้วย scenario หรือภารกิจเอาชีวิตรอดได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน
ที่ได้
โลกที่ได้กลายเป็นสนามประลองที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดตอนนั้นที่ทุกคนตกอยู่ในความสับสน
กลาย ใน
คิมดกจาคนเดียวที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่
เพราะเขารู้เนื้อเรื่องทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ
ทั้งหมดตั้งแต่ต้น
เขาจำรายละเอียดได้ทุกอย่าง เหมือนมีสูตรโกงอยู่ในหัวตั้งแต่เล่มหนึ่งไปจนถึงเล่มสุดท้าย เล่มแรกของเรื่องนี้คือการปูพื้นฐานที่โคตรพีคเราจะได้เห็นการปรับตัวของคิมดกจาอย่างรวดเร็ว เขาใช้สมองและไหวพริบแทนกำลัง ในการเอาตัวรอดจาก scenario แรกที่โหดร้ายบนรถไฟฟ้า เขาไม่ลังเลที่จะทำในสิ่งที่จำเป็น เพื่อปกป้องเพื่อนร่วมงานอย่างยูซังอาและช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งไว้ แต่การเดินทางของเขาก็ไม่ได้ราบรื่น เพราะเขาต้องเผชิญหน้ากับยูจุงฮอกตัวเอกในนิยายที่แข็งแกร่งจนน่ากลัว ยูจุงฮอกคือผู้ที่กลับชาติมาเกิดใหม่นับครั้งไม่ถ้วน เขาคือคนที่รู้ทุกอย่างในโลกนี้ คิมดกจา การปะทะกันระหว่างตัวเอกกับนักอ่าน จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่น่าสนใจที่สุดในเรื่อง เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ฉากแอคชั่นที่ตื่นเต้น แต่ยังเต็มไปด้วยประเด็นที่ลึกซึ้ง มุมมองนักอ่านพระเจ้า ทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรื่องราวที่เราอ่านหรือดูมา มีความหมายกับเราแค่ไหน และถ้าเรื่องราวเหล่านั้นมีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ เราจะทำยังไง เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าให้ฟังครับ